ภาพความประทับใจมีให้เห็นกันอีกแล้วนะครับสำหรับน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงแล้วก็คุณย่าสุภาพนามวงศาหลังเดินทางถึงมหาวิทยาลัยขอนแก่นครับน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงประคองคุณย่าสุภาพขึ้นบันไดตึกโรงละครคณะศิลปกรรมศาสตร์มหาวิทยาลัยขอนแก่นนะครับเพื่อร่วมถ่าย เอ็ม วี เพลงคายอ้อ แน่นอนว่าทำเอา เอฟ ซี ยิ้มตามกันไม่หุบเลยเลยครับ
มันแม่ไปฝั่งนู้นสักหน่อยก็ได้
ถ้าเป็นอุ้งอิงจริงๆปกติชอบเล่นน้ำเด้แต่ว่ามื้อนี้มากับย่า
ได้ก็กระโดดแช่น้ำแล้วเด้ลูกสาว
มื้อนี้มากับย่า
ค่ะเดี๋ยวเดี๋ยวไปพักของรับรองกันค่ะ เด็กๆเตรียมเสิร์ฟน้ำลูก
ขึ้นบันไดแล้วค่ะแม่
สวัสดีครับกลับมาพบกันในช่องศรีธนนชัยกันอีกแล้วนะครับก่อนอื่นต้องสวัสดี เอฟ ซี สาวน้อยเพชรบ้านแพง เอฟ ซี น้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงทุกคนทุกท่านเลยกันแล้วกันครับแน่นอนว่าถึงเวลากันแล้วนะครับสำหรับการถ่าย เอ็ม วี เพลงคายอ้อที่มหาวิทยาลัยขอนแก่นน่าจะเป็นการใช้ตึกของโรงละครคณะศิลปกรรมศาสตร์มหาวิทยาลัยขอนแก่นนั่นแหละครับแน่นอนครับทั้งเพจของพ่อเอกพ่อแม่น้องอุ๋งอิ๋งแฟนเพจนะครับแล้วก็ Facebook ส่วนตัวของคุณย่าสุภาพนามวงศาก็ได้มีการเคลื่อนไหวหลังจากที่น้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงแล้วก็คุณย่าสุภาพเดินทางถึงมหาวิทยาลัยขอนแก่นนั่นแหละครับแน่นอนว่าเป็นที่ทราบกันแล้วว่าจะใช้พื้นที่นั้นในการที่จะถ่าย เอ็ม วี เพลงคายอ้อและแน่นอนว่าพี่ตันอรรถพลแล้วก็แอดมินเบนซ์นะครับได้เดินทางไปที่มมสน่าจะไปรับอาจารย์นักดนตรีวงออเคสตรานั่นแหละครับเพื่อที่จะมาร่วมสมทบในการที่จะถ่ายทำผลงานเพลงคายอ้อที่มหาวิทยาลัยขอนแก่นด้วยระยะทางไม่ห่างกันครับน่าจะประมาณร้อยกว่าโลหรือว่าไม่ถึงร้อยโลและแน่นอนว่าภาพบรรยากาศที่นอนอยากจะหยิบยกมาเล่าในวันนี้นั่นก็คือระหว่างทางระหว่างการเดินทางถึงสถานที่ทำการถ่ายทำเพลงคายอ้อนั่นเองครับน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงก็เดินทางมาถึงประจวบเหมาะกับคุณย่าสุภาพเดินทางมาถึงสถานที่ณเวลาเดียวกันพอดิบพอดีเลยแหละครับแน่นอนว่าน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงก็ได้เดินทางเข้าไปทักทายคุณย่าสุภาพและนี่แหละครับภาพความประทับใจเดินจูงมือกันขึ้นตึกโรงละครคณะศิลปกรรมศาสตร์มหาวิทยาลัยขอนแก่นแน่นอนว่า เอฟ ซี แฟนคลับก็ต่างแห่เม้นแห่แสดงความรู้สึกกันบนแฟนเพจ Facebook ของช่องพ่อแม่น้องอุ๋งอิ๋งแล้วก็แฟนเพจ Facebook ของคุณย่าสุภาพนามวงศานั่นเองทำเอา เอฟ ซี แฟนคลับนี้ยิ้มตามกันไม่หุบเลยซึ่งแน่นอนต้องต้องบอกแบบนี้นะครับว่าอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงกับคุณย่าสุภาพเนี่ยเวลาเจอกันทีไรก็จะมีภาพความประทับใจให้พวกเรา เอฟ ซี แฟนคลับได้รับชมรับฟังกันอยู่ตลอดเวลาอยู่แล้วไม่ว่าจะเป็นภาพบรรยากาศก่อนหน้านี้ที่น้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเดินทางมาด้านหลังเวทีแล้วก็คุณย่าสุภาพอยู่ด้านหลังเวทีก็จะชอบทำกับข้าวนั่นแหละครับครัวสุภาพตามวงศาที่ชอบทำกับข้าวหลังเวที บนรถพระนั่นแหละครับแล้วพอน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเดินทางมาถึงงานก็จะทักทายกันเป็นเรื่องปกติตามภาษาย่าหลานแล้วก็คุณย่าก็จะชอบทำกับข้าวให้น้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงได้กินได้รับประทานด้านหลังเวทีด้วยแล้วก็บรรยากาศนั้นก็หายไปเนื่องจากคุณย่าสุภาพมีอาการป่วยเข้ามาฉับพลันแล้วก็ได้มีโอกาสรักษาตัวอยู่อยู่ร่วมประมาณ สามสี่ เดือนเลยก็ว่าได้และน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงก็เดินทางไปเยี่ยมไข้ที่บ้านแพงมหาสารคามนั่นแหละครับก็ทำเอา Fc แฟนคลับยิ้มตามกันเหมือนกันเพราะว่าคุณย่าสุภาพก็ได้มีโอกาสกอดหลานหลังจากที่อาการของตนเองดีขึ้นนั่นแหละครับก็ได้เดินทางมาด้านหน้าเวทีสาวน้อยเพชรบ้านแพงเวลาสาวน้อยเพชรบ้านแพงไปทำการแสดงที่จังหวัดมหาสารคามนั่นแหละครับคุณย่าสุภาพก็ได้รับเสื้อน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงมาใส่ด้วยซึ่งก็ใส่โชว์กันเลยทีเดียวสำหรับย่าหลานแล้วคุณย่าก็ใส่เสื้อน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเพื่อให้เป็นบารมีสำหรับอุ๋งอิ๋งรัตนาพรแบนก็แน่นอนครับ Fc แฟนคลับก็ต่างยิ้มกันไปต่างๆนานาเช่นกันกับความน่ารักของคุณย่าสุภาพและน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงก็ต้องบอกกันแบบนี้นะครับว่าแน่นอนว่าคุณย่าสุภาพก็คือแม่ของบอสโจยมนินทร์บอสโจยมนินทร์ก็คือพ่อบุญธรรมของอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงและซอนุชก็คือแม่บุญธรรมของน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงซึ่งย่าสุภาพก็น่าจะเอ็นดูหลานสาวคนโตคนนี้มาตั้งแต่แรกแล้วกับภาพบรรยากาศที่พวกเรา Fc แฟนคลับต่างได้ซึมซับกันแน่นอนว่าอาจจะมีเล็กๆน้อยๆในเรื่องของการดราม่านิดหน่อยกับ Fc สาวลาวแต่มันก็ไม่ใช่ประเด็นครับเพราะว่านี่แหละครับของจริงก็ยืนอยู่ตรงนี้แล้วสำหรับหลานสาวสุดที่รักของคุณย่าและปัจจุบันแน่นอนว่า Fc แฟนคลับก็เชื่อสนิทใจไปแล้วว่าสิ่งที่มันเกิดขึ้นภาพบรรยากาศที่มันเห็นผ่านทางโซเชียลมันเห็นผ่านทางด้านหน้าเวทีมันทำให้เรารู้สึกอินตามกับความสัมพันธ์ระหว่างครอบครัวสาวน้อยเพชรบ้านแพงแน่นอนว่านี่เลยครับบรรยากาศที่เห็นกันล่าสุดที่มหาวิทยาลัยขอนแก่นอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงก็ไม่พลาดที่จะดูแลเอาใจใส่คุณย่าของตนเองและคุณย่าสุภาพก็นี่แหละครับมาด้วยชุดสีสันสดใสเลยและแน่นอนว่าสองคนนี้ก็น่าจะร่วมถ่าย เอ็ม วี เพลงคายอ้อเช่นกันและอาจารย์นักดนตรีก็จะเดินทางมาที่มมสเดินทางมาจากมมสเพื่อที่จะมา มขหรือว่ามหาวิทยาลัยขอนแก่นนี่แหละครับที่จะร่วมเข้าฉากกันก็รู้สึกตื่นเต้นแล้วนะครับว่าฉากมันจะอลังการขนาดไหนและแน่นอนว่าแอดมินเบนซ์ก็ได้มีการเปิดเผย ข้อมูลไว้ว่าผลงานเพลงคายอ้อเนี่ยทุ่มทุนสร้างเฉพาะเพลงนี้เพลงเดียวประมาณ ห้าแสน บาททุกคนก็ต้องบอกกันแบบนี้ว่าการทำผลงานเพลงหนึ่งเพลงเนี่ย หนึ่งแสน บาทก็ถือว่าเยอะแล้วนะนี่ ห้าแสน บาทก็เรียกได้ว่า ทำกันยิ่งใหญ่สุดอลังการกันแน่นอนก็ต้องรอติดตามว่าฉากแสงสีเสียงรวมถึงดนตรีแล้วก็เนื้อเพลงผลงานเพลงมันจะมีความอลังการและยิ่งใหญ่เพื่อที่จะเป็นผลงานเพลงที่จะส่งน้องอุ๋งอิ๋งก้าวเข้าสู่การเป็นมหาชนได้มากยิ่งขึ้นแค่ไหนตามที่บอสโจยมนินทร์ได้พูดไว้ก่อนหน้านี้นั่นแหละครับซึ่งก็ต้องติดตามนะครับว่าผลงานเพลงคายอ้อมันจะอลังการงานสร้างแบบที่พวกเราวาดฝันไว้หรือไม่แต่วันนี้ไม่มีอะไรมากคลิปนี้ไม่มีอะไรมากครับนอกจากจะหยิบยกประเด็นความน่ารักน่าเอ็นดูของน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงหลังจากที่เดินทางถึงงานนั่นแหละครับก็ได้พบกับคุณย่าสุภาพนามวงศาและก็เป็นภาพบรรยากาศที่พวกเราคุ้นชินแล้วก็ไม่ได้มีอะไรที่จะต้องแบบตื่นเต้นอะไรไปมากกว่านี้อยู่แล้วเพราะว่า เรารู้อยู่แล้วว่าถ้าสองคนนี้ย่ากับหลานได้เจอกันความน่ารักก็จะเกิดขึ้นและแน่นอนว่าอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงก็มีความน่ารักและก็เป็นความธรรมชาติในเรื่องของการที่จะแสดงออกออกมาเป็นธรรมชาติอยู่แล้วทำให้เรารู้สึกว่าไม่ได้อึดอัดกับการที่จะดูคลิปน้องหรือว่าดู การที่จะใช้ชีวิตไลฟ์สไตล์ในการที่จะเดินทางไปไหนมาไหนของน้องมันก็มีความเป็นธรรมชาติองค์รวมมันก็รู้สึกว่ามันทำให้เราน่ารักอ่ามันทำให้เรารักและก็เอ็นดูสาวน้อยมหัศจรรย์คนนี้อุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงกันมาอย่างต่อเนื่องตลอดระยะเวลาสองปีกว่าๆที่มีโอกาสได้สัมผัสกับชีวิตและก็ไลฟ์สไตล์ในการใช้ชีวิตของน้องนั่นเองครับและนั่นแหละครับคลิปนี้ไม่มีอะไรมากก็อยากจะหยิบยกประเด็นมาเล่ากันแบบนี้แล้วก็จับตาครับหลังจากนี้น่าจะมีผู้หลักผู้ใหญ่ในวงการน่าจะมีผู้หลักผู้ใหญ่ที่มีความเคารพนับถือสาวน้อยเพชรบ้านแพงให้ความเคารพนับถืออุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงให้ความเคารพนับถือพ่อโจให้ความเคารพนับถือมาร่วมเข้าฉากผลงานเพลงคายอ้อกันอย่างแน่นอนและหากใครชอบคลิปนี้ครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องศรีธนนชัยไว้ด้วยก็แล้วกันครับหากมีเรื่องราวดีๆเกี่ยวกับสาวน้อยเพชรบ้านแพงหรือว่านี่แหละครับน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงรวมไปถึงหนังคายอ้อที่จะออกฉายทุกโรงภาพยนตร์ในวันที่ สิบเจ็ด กรกฎาคมนี้ก็จะหยิบยกประเด็นเหล่านี้มาเล่าให้พ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี ได้รับชมรับฟังกันอย่างต่อเนื่องสำหรับคลิปนี้ไม่มีอะไรมากต้องขอลาไปก่อนสวัสดีครับ